สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับติ่งลิงติง reaction อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้ำก็จะมา reaction นะคะ เพลง Save นะคะของ NCT หนึ่งสองเจ็ด นะคะ ที่ X กับอะไรสักอย่างนั่นแหละ โอ้ยตื่นเต้นไม่ไหวคุณผู้ชมตอนนี้ สี่โมงแล้วนะคะ ก็ เอ็ม วี มาแล้วโอ๊ยพร้อมหรือยังนะเวียมพร้อมแล้ว คือต้องบอกเลยว่าการ reaction ครั้งนี้นะคะ อาจจะมีแบบเสียงกรี๊ดแบบ ปังไม่ไหวนิดนึงนะคะ เพราะว่า คือจากที่ได้ดูแบบ teaser ไปเมื่อวันสองวันก่อนนี่แหละเออจำไม่ได้นะคะ คือหล่อมากไม่ไหวไปพร้อมแล้วไปดูกันเลยจ้ะ ว้ายอุ้ยไทยงเปิดมา เอ๊ะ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  เฮ้ย เนี่ย ว้ายอะไรน่ะ เอ๊ะ ว้าย อ้าย อ้าย หล่อไม่ไหว อุ้ย จะสา <laughs> ว้ายยูตาผมยาวหล่อมากคุณผู้ชมแบบ Japan boy สุดๆเลยอ่ะ ใครละนั่นน่ะโดยองเหรอ อ๋อแทอิล เออ อุ้ย น้องแฮท ว้าย โอ้ คือ ตอนนี้ NCT หนึ่งสองเจ็ด แบบผมยาวกว่าหลายคนเลย เอ่อ แจฮยอนก็เริ่มแบบผมยาวๆ ยูตะก็ผมยาว จอนนี่ก็ผมยาวแล้ว ปัง ไอพวกผู้ชายผมยาวมันหล่อไง โอ้ย ชุดขาวคือ มันยิ่งส่งเสริมความผัวนึกออกไหม เฮ้ย มาแล้วพยอง เอ้ยเฮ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 ้ย มาร์ค อุ้ยชุดน่ะแป๊บนึงนะ ชุดเหมือนจะมีความเซ็กซี่เซ็กซี่เลยอ่ะ ใช่ไหม ชุดนี่นี่นี่เฮ้ย เห็นแวบแวบแบมแบมนะ
Save you, save me, save
Save you save me
Save you,
save
me, take us to infinity.
ว้าย อันเนี้ย อันเนี้ย ตั้งแต่เห็นที่ใน teaser ละ
Me, take us to
โอ้ ขนาดเห็นอีผ่านกงอันเนี้ยยังรู้เลยว่าหล่อชิบหาย โอ้โอ้ โอ้ย เอาไงอ่ะ ว้าย จงอูหล่อมากเพิ่งเห็นจองอูเนี่ย ทำไมมาร์คหล่อขนาดนี้อ่ะ daddy ก็ไม่ไหวอ่ะ โอ้ย เห็นครบยังวะ ไม่ไหวอ่ะหล่อไม่ไหวอ่ะ เฮ้ยมัน aespa หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
Save you, save me,
ว้าย
our memories. Take
ว้าย
take me, take us to infinity.
มึง ใจหล่อมาก เสร็จ
Uh, out of sight, out of mind. No longer the ain't the same thing. 시공간 그 무엇과도 우릴 떼어놓을 수 없으니. Out of sight, out of mind.
ว้าย
그거 다 옛말. 우리 무대는 우주고 이건 space opera.
ว้าย อะไร
무대는 우주고 이건 space opera.
นี่นี่ ว้าย เป็นไปได้หรอ ทำไมคนหล่อขนาดนี้อ่ะ ว้าย โอ้ โอ้ เดี๋ยวเรามีเจฮยอนอีกไหม วิ่งไปไหนวิ่ง โอ้ มีแต่คนหล่อว่ะ
Save you, save me, save our memories.
เสียงมาคือ
Take me,
เซ็กซี่เซ็กซี่ โอ้ โดนขีด ขอเจฮยอนมา มาเลย ว้าย อืม โอ้ เฮ้ย ทำไมอ่ะทำไมถึง หล่อขนาดนี้อ่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยเครียดอ่ะ คือ โอ้ อ้าวจบแล้ว โอ้ย เอาดีๆหล่อมาก หล่อไม่ไหวอ่ะโดยเฉพาะแจฮยอนคือแบบ โอ้ ไม่เวอร์นะ อาจจะไม่เห็นแต่ว่าไม่เป็นไร แต่คือแบบ เฮ้ย ไม่ใช่คนแล้ว โอ้ เอาเป็นว่านะคะเพลงนี้นะคะ เต็มสิบเนี่ย เอ็มให้สิบเอ็ดนะ มันเกินตรงไหนมันเกินตรงความหล่อไง อู้ หล่อเกินน่ะไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะโอ้ โอ้ยนั่นแหละคุณผู้ชมเอาเป็นว่าวันนี้เนาะเอ็มขอขอตัวไปฝังศพตัวเองนิดนึงเพราะไม่ไหวคือตายอ่ะคือตายอ่ะ เออนึกออกอ่ะเข้าใจว่าตายปะสำหรับวันนี้นะคะติ่งลิงติงรีแอคนะคะก็ลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ